ใครอยากออกแบบการ์ดแต่งงานด้วยตัวเองต้องดูคลิปนี้สำหรับใครนะคะที่มีความสามารถในการออกแบบเนี่ยก็อาจจะลองออกแบบการ์ดแต่งงานด้วยตัวเองก็ได้ค่ะวันนี้นิวก็มีเคล็ดลับมาบอกนะคะ ว่าจะออกแบบการ์ดแต่งงานตัวเองยังไงเนี่ยให้ออกมาสวยอย่างที่เราอยากจะให้เป็นค่ะโดยที่โปรแกรมพื้นฐานที่เราจะใช้นะคะก็คือ Illustrator ค่ะจะใช้ในการออกแบบการ์ดแต่งงานนะคะอย่างแรกนะคะก็คือเราจะต้องสร้าง artboard นะคะในโปรแกรม AI ค่ะโดยขนาดการ์ดมาตรฐานเนี่ยก็คือ 5x7 นิ้วค่ะที่สำคัญเลยนะคะเราจะต้องเพิ่มขอบ bleed ค่ะหรือว่าขอบตัดตกเนี่ยนะคะอีก3มิลรอบด้านเลยนะคะตรงนี้ค่ะมันจะเป็นตัวช่วยให้เวลาที่การ์ดตัดออกมาเนี่ยจะไม่เห็นขอบขาวนะคะเพราะว่าด้วยเครื่องจักรเองเนี่ยจะมีข้อจำกัดในการตัดค่ะอยู่ที่ 1-2 มิลนะคะเราก็จะต้องเทสีพื้นหรือว่าดึงภาพให้มาถึงเส้นขอบสีแดงตรงนี้เลยนะคะเดี๋ยวจะลองยกตัวอย่างการ์ดแต่ละแบบให้ดูนะคะอย่างอันนี้จะเป็นสไตล์มินิมอลนะคะก็จะเน้นที่ความเด่นของตัวโลโก้หรือว่าชื่อเราเป็นหลักนะคะอย่างตรงนี้ก็เหมือนกันค่ะก็จะเน้นที่ชื่อเป็นหลักนะคะวันเวลาสถานที่เนี่ยก็จะไม่เน้นมากนะคะถัดมาค่ะจะเป็นการ์ดสไตล์ดอกไม้นะคะเนื่องจากว่าองค์ประกอบของดอกไม้เนี่ยจะมีค่อนข้างเยอะอยู่แล้วอันนี้ก็ขึ้นกับสไตล์ของการ์ดด้วยนะคะถ้ามีดอกไม้เยอะบางทีเนี่ยข้อความเราก็จะไม่ใส่เยอะค่ะก็จะเน้นเป็นชื่อแล้วก็วันที่สถานที่นะคะส่วนอันนี้ก็จะดูมินิมอลหน่อยนะคะก็จะเป็นแค่ชื่อไปเลยนะคะ แบบนี้ค่ะก็จะเป็นลายดอกไม้ชื่อจะเห็นว่าชื่อของทุกการ์ดเนี่ยจะมีขนาดใหญ่แล้วก็มีฟอนต์ที่แตกต่างจากข้อความอื่นๆนะคะส่วนถ้าเป็นการ์ดรูปนะคะก็เราจะเน้นให้ตัวของรูปเนี่ยเป็นจุดเด่นของการ์ดค่ะเพราะฉะนั้นข้อความที่ใส่เนี่ยก็จะเป็นข้อความสั้นๆค่ะแค่ชื่อวันที่สถานที่เท่านั้นอาจจะไม่ได้มีเขียนข้อความอะไรเยอะแยะมากมายนะคะอันนี้ก็เน้นลูกเล่นในการจัดวางฟอนต์ค่ะว่าเป็นชื่ออยู่แบบนี้นะคะส่วนเวลาสถานที่ไว้อยู่ข้างๆแทนค่ะส่วนสำหรับใครนะคะที่อยากใส่ข้อความเยอะๆนะคะสไตล์การ์ดฝรั่งเนี่ยก็สามารถทำได้ค่ะแต่ว่าเราก็อย่าลืมข้อความสำคัญค่ะคือชื่อของเราเนี่ยส่วนใหญ่เราจะเน้นเป็นฟอนต์ที่แตกต่างฟอนต์ตัวเขียนหรือว่าฟอนต์ที่มีขนาดใหญ่กว่าหรือว่าจะใช้สีเพิ่มความโดดเด่นนะคะส่วนข้อความอื่นๆก็จะเน้นเป็นตัวพิมพ์ค่ะเพราะว่าถ้าเราใช้ตัวเขียนทั้งหมดเนี่ยอาจจะทำให้การ์ดเนี่ยอ่านยากได้ค่ะค่ะหรือว่าอย่างอันนี้นะคะข้อความอาจจะเยอะค่ะแต่ว่าก็จะเน้นในส่วนของชื่อบ่าวสาวค่ะที่มีฟอนต์ขนาดใหญ่เป็นฟอนต์ที่แตกต่างจากฟอนต์อื่นๆนะคะที่จะเน้นเป็นฟอนต์ตัวพิมพ์สำหรับข้อความค่ะสำหรับด้านหลังนะคะก็คือเราจะใส่เป็นข้อมูลภาษาไทยนะคะโดยจะมีชื่อประธานถ้าเราต้องการจะใส่ด้วยนะคะจากนั้นถัดมาเนี่ยจะเป็นชื่อคุณพ่อคุณแม่ของบ่าวสาวนะคะจากนั้นก็จะเป็นชื่อบ่าวสาวส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นกำหนดการค่ะคือถ้าเกิดเราต้องการใส่พิธีการต่างๆด้วยเนี่ยเราก็สามารถใส่เป็น bullet แบบนี้ได้เลยนะคะก็เป็นระยะเวลาบางคนอาจจะมีใส่แฮชแท็กหรือว่าสแกน QR code เพื่อไป Google Map ก็ได้เหมือนกันนะคะหรือว่าบางคนเนี่ยอยากจะใส่เป็นกำหนดการค่ะแต่ว่าไม่อยากเขียนข้อความเยอะเนี่ยอาจจะใส่เป็นรูปภาพแทนก็ได้ค่ะหรือว่าไอคอนต่างๆอย่างเงี้ยนะคะก็คือเป็นแทนสัญลักษณ์ของพิธีการต่างๆ ส่วนสำหรับใครนะคะที่เชิญเฉพาะงานเลี้ยงช่วงงานเลี้ยงอย่างเดียวนะคะ เราก็ใส่แค่วันเวลาที่เป็นช่วงงานเลี้ยงนะคะ ก็อาจจะมีการวงเล็บเพิ่มว่าเป็นการจัดเลี้ยงแบบไหน เช่นค็อกเทลบุฟเฟ่หรือว่าโต๊ะจีนนะคะ นอกจากนั้นยังสามารถเพิ่มธีมงานได้ด้วยค่ะ หรือว่าบางคนอาจจะมีแขกที่เป็นแขกต่างชาติบางส่วนนะคะ ข้อความเชิญข้างบนเราก็อาจจะใส่เป็นภาษาอังกฤษก็ได้ค่ะ แล้วก็ข้อความด้านล่างเป็นภาษาไทยนะคะ แล้วก็มีแจ้งเวลาที่จัดงานนะคะ ส่วนข้างหลังการ์ดนะคะที่ต้องระวังก็คือเราไม่ควรมีกำหนดการที่มากเกินไปค่ะ เพราะว่าจะทำให้ตัวอักษรเนี่ยอ่านยากแล้วก็อาจจะเล็กเกินไปค่ะ โดยที่ตัวอักษรเนี่ยขนาดควรจะอยู่ที่ประมาณ 5-7 point อันนี้ขึ้นกับชนิดฟอนต์ที่เราใช้ด้วยนะคะ ไม่ให้ตัวมันเล็กเกินไป ก็อาจจะทำให้อ่านได้ยาก โดยเฉพาะสำหรับแขกผู้ใหญ่ค่ะสำหรับใครที่ทำแบบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ยังไม่แน่ใจว่าที่ทำมาเนี่ยถูกต้องไหมมันจะสามารถพิมพ์จริงได้หรือเปล่านะคะ ก็สามารถส่งแบบมาให้ Manita Wedding ตรวจสอบดูก่อนก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะช่วยเหลือแล้วก็ให้คำแนะนำเพิ่มเติมนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ อันนี้ก็เป็นพื้นฐานในการออกแบบการ์ดแต่งงานนะคะ แต่ว่าถ้าใครรู้สึกว่ามันยากเกินไปเนี่ยก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่า Manita Wedding นะคะ ก็มีแบบการ์ดให้เลือกมากมายหลากหลายสไตล์เลยนะคะสำหรับใครนะคะที่กำลังจะแต่งงานแล้วก็ต้องการข้อมูลดีๆเกี่ยวกับการเตรียมตัวแต่งงานนะคะ ก็สามารถติดตาม Manita Wedding ได้ทุกช่องทางเลย แล้วครั้งหน้านิวจะมาพูดถึงเรื่องอะไรก็อย่าลืมติดตามกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ